อะไร สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับตอตั้งคนเดิม
ผมอีกแล้ว ตอนนี้มองไม่ต้องสนใจแล้วครับว่าทำไมถึงมองแต่งตัวอย่างนี้ โอ้มาแล้วนะไปแล้วมาแล้ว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 พวกเราคือฝาแฝดพี่น้องครับ
เงียบดิ
ผมอ้วนเฉยๆ
เฮ้ยแต่ เฮ้ยใส่แว่นแล้วก็ปากเหมือนกันได้เลยอ่ะ
เย้
ไปเร็ว
ทำไมเหรอให้กางเกงเหมือนกันเลย
เฮ้ยจริงว่ะ แต่ว่าเอ็งเหลี่ยมกว่า ไอ้คนเดียวครับ
โอ้
come on come on come on
Come on, bro. Yeah. Yes. เอ็น คนไหนกากแล้วจะจับขังเลยนะ อันนี้กูพูดจริงนะ
เฮ้ยแต่อย่างอย่างนั้นเขาก็ช่วยเรานะเว้ย ผมชอบเล่นซูมอย่างนี้มากเลยครับทุกคนมันแบบดูดีอะอะไรพวกเนี้ย
ช่วยเป็นภาระ ถ้าเราเจออันนี้ด้วยเหรอ เราเจอฐานหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักคนหนึ่งเราก็เจอเอเลี่ยน
มา มึงใช่ไหมเบคอน เอ็งโดมาตีมันไม่ทำหายเลยอ่ะ
เอาเอามันออกเกมหนีไปเลย มันออกเกมหนีไปแล้วเพื่อน
เกมหนีคนหล่ออ่ะ
หล่อบ้านเองดิ
ใช่อะบ้านเราเป็นอย่างนี้
หล่อบ้านควายมากกว่า ตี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 เข้าไป
ไอ้เนี่ยพวกไม้ไอ้ควายแห้งตีนควายนกปีด เอ๊ะทำไมทำไมมันกว้างขึ้นวะ
เอาไป แล้วก็ไปนี่ นี่นี่นี่แล้วก็นี่มาใส่ นี
เรากำลังหาต้นไม้อยู่
่ มีต้นไม้เยอะแยะเลยหาไม่เจอได้ไงแม่งตาบอดได้ไงวะ
มาหาบ้าน
เอ็งเอ็งหิวเอ็งหิวหิวสมบัติเกินไปแล้วนะเว้ย แล้วก็หิวเหมือนกันว่ะขอตามหาด้วย
หาป่าเยอะก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
อะไรว้ายหมาป่า หมาป่าหมาป่าไอเบคอนน้อยมาช่วยกันหน่อยดิไอเบคอน
เฮ้ยเราเจอสถานที่ใหม่
มีเราเจอเบคอนเฮ้ยเราเจอ เฮ้ยตายหนึ่งเต็งหนึ่ง
ไม่ได้แต่มันไม่ได้หมายถึงนั้นหรอก หรอ
เราเจอหมาป่าเราเกือบตายอ่ะเลือดเราลดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ ถังน้ำมันเอามาทำไมวะ
ตายแล้วเพื่อน
ถังน้ำมันเอามาทำไมวะ
เอาไปเผาไง มันเผาได้สิ
เผาได้โคตรเยอะเลย
เผาแล้ว อุ้ยโกดังเก็บของ โอเคเลี้ยงหมดเลย
โอ้
ข้าวมัน
เออ ไม้เต็มเลย
เปิดแสงสุดเลย
ไปเข้าไป ไม่มาปูปูปู
เราหิวเก็บเกินไปไง
เฮ้ยเขามีของใหม่มาด้วยว่ะมิว
อะไรอ่ะ
มันหายไปแล้วไอ้ที่ไอ้เก็บแครอทอ่ะมันมีแต่เนี่ยแทนอ่ะเอ็งดูเอ็งดูนะ เนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไหนอ่ะไหนอยู่ไหน
ที่ขังหนูอ่ะอ๋อ มันคือที่ดัก ถ้าใครเดินมาชนมันจะล้ม เนี่ยเห็นปะเอ็งเดินไปชมดิ <coughs>
เฮ้ย กูไม่แบ่งใครหรอกกูเก็บใส่กระเป๋า กูก็เอามาย่าง
นี่แหละครับมันเนียนต่อไปเลย
แม่ข้าน้อยอ่ะมันเท่นะ มันฮะ
เอ้ยกวางมา สวัสดีพี่กวาง วันนี้ไปไหนบ้างพี่กวาง พี่กวาง
ฮอทดอกเนี่ย
เอ้ยไปไหนพี่กวางขอไปด้วยดิ มีคนไม่กลัวผีว่าเขาเป็นอย่างนี้กัน
ไม่น่าก็ได้
เออ
แล้วสร้างอะไรดีวะ
เอ็งสร้างอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะ เฮ้ยนี่เข็มทิศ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 
โอ้โหมันไม่ใช่เข็มทิศ
นี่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 เอาไว้ตามหาเด็ก แล้วกดดูเด็กเลยโอ้ย แค่นี้ก็รู้แล้ว เด็กอยู่ตรงไหนวะ
เอาวิทยุมาเผาอะ
เฮ้ยเด็กอยู่ทางโน้นไปเลย เมียมาช่วยเราหาเด็กหน่อย
แล้วเป็นไง
นี่นี่ไงมันอยู่ตรงนี้กัน เพราะตอนนี้เราโคตรหิวเลยว่ะต้องเดินก่อนขอเดินก่อน กิน
แต่มันมาหาเท้ากระต่ายวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย เออกระต่ายตายซะ
มา ใครไม่เก่งเดี๋ยวมึงโดนขังแน่
อะไรเองสร้างอะไรอ่ะ
ไปดูดิ
ไอ้มิวอยากเอ็งอยากเป็นคนร้ายมิวขอร้อง
แล้วพี่จะเก็บไม้เหรอ
นี่นี่ขาขากระต่ายขากระต่าย เอิมเอาหีบสมบัติแล้วกัน
ได้ถุงกระต่ จริงด้วย
ไอหมาป่า เออเออเออมาดิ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  ไม่ได้โอ้โห
ไหนไหนแป้งอยู่ไหนเราจะไปตามหาเด็ก
เมลเราพวกเราต้องเก็บไว้ก่อนเพราะเราต้องตามหาปืนก่อน ขอกินกันขอกินกัน
กินกัน เราใส่ไม้
กินกันกินกันว่า
อะไรนะ
กินเลย มันคาบอะไรอ่ะ
นี่นี่
เอามาทำไมวะเนี่ย ดูกดดูแผนที่ดิ เฮ้ยฉันว่ากล่องตรงนู้นนะดิ
ไหนดี
อ๋อ
เราดันอะไร
มันมีกล่องหีบสมบัติอยู่ นี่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  ขอขวานดีขอขวานดีหรือไม่ก็ปืนโอ้ยได้ปืนเมียวไปพวกเราไปพวกเราไปช่วยเด็กกัน
โอเค
เรามีปืนแล้ว นี่อยู่ไหนอ่ะ นี่พวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไปเจอกันตรงเด็กนะเว้ย
โอเคแย่
เพื่อนไปไปขอช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยมิวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ขอโทษ เราต้องการขวานดีมากเลย เฮ้ยขอขวานดีอะไรดิเพื่อน อันนี้อะไรอ่ะ
เขาขโมยของเพื่อนหมดเลย
มีมันมีอันนี้ด้วยอ่ะค่ะเขาจะไปตอกปะ ถ้าใครไม่ตอกเดี๋ยวเราตอกเอง
ไปไป กำลังดี
อือ
แกคนนี้จะตาย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ถ้ากำลังดีเลยอือ เอ้ย อ้าวใครใครเอาเผาวะ
เราจะแอบอยู่ในบ้านของเรา
มันยังไม่ฝนมันยังไม่ตกเลย นี่เอาไปช่วยเด็กกัน เอาไปช่วยเด็กเร็วเอาไปช่วยเด็กตามเรามาตามเรามาตามเรามา มิวตามเรามา มาช่วยเด็กมาช่วยเด็ก ตามเรามาใช่ปะมิวเองมาตามเองตามเรามาเร็ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเองเองอยู่นู่นนี่ว่ะ
อันนี้ของไอ้แก้ว
เนี่ยก็ใกล้เช้าแล้ว
เดี๋ยวเรารอไข่
นี่ไง ตีของเด็ก
ตีของ
ยิง
วิ่ง
เออโอ้ยไอ้กวาง กวาง เอากวางมันหายไปแล้ว
จะตายแล้ว
เรายิงปืนใส่กวาง เออ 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 ไปได้หนังหมาป่ามันด้วย เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน หาลุงเข้ามาอีก
พี่ตั้ง
ครับ
อ่ะ บอส
ให้กุญแจกุญแจกุญแจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยป๊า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 
เปิดประตู
แล้วก็
เปิดหีบสมบัติก่อนเลยอันดับแรกไม่หิว
เก็บด้วย
หีบสมบัติก็จะได้หอกมา มีเราได้หอกมานี่เอาคนเราเก็บเด็กไปละ เราโคตรหิวเลยว่ะ เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย
เอ็งยิงให้เราหน่อยเอ็งยิงให้เราหน่อย
ชิวไปครับชิวไป ชิวกันไปแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
เอ็งฆ่าเราหมดสิ
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
ขโมยเนื้อเราไปหมดเลยอะ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บแตกแตกแตกแล้ว
แตกแตกละ เนื้อเรา
มันแตกแล้ว
แล้ว
แล้วคนหิวเลยต้องยอมวิ่ง นี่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 เอาไปเอาไป อันนี้ของผมอันนี้ของผม กิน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 มันให้เยอะ นะเนี่ยมิวเอาเนื้อมาให้เต็มไปหมดเลย เฮ้ย
ที่เหลือก็เป็นของกู เอาเอาเก็บไว้ในร้านค้า
ร้านค้าบ้านเองดิ
ก็ไม่เขียนว่าร้านค้า
เอา นี่ไม่ต้องคับเข็มทิศด้วยด้วยนะเว้ยเออไม่ใช่เพราะเราต้องคับอันนี้ด้วยนะเว้ย
อันนี้คืออันไหน
ไอ้นาฬิกาอันแรกอ่ะ แปลกแปลกแปลก
แล้ว อ้าวร้อนนะ โอ้ร้อนอยู่นะ
โอ้โห โอ้ยหมาป่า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  หมาป่าหมาป่ามา ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนกับการเล่นเก้าสิบเก้าคืนนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็มาได้เลยนะครับขอขอตอบเพื่อนคืนก่อนเออ อันนี้นะครับ โอเคจบไปละ
ร้อนนะ
บ๊าย บายบายครับทุกคนบาย มิวบายบายเร็ว
ไปครับทุกคน
มิว